สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เจอกันกับพี่นกกับน้องวินอีกแล้วนะคะ
นุชพี่คะ
โอเค วันนี้พี่นกกับน้องวินมาหาทุกคนอีกแล้ว คิดถึงนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะมาคุยกันเรื่องความเป็นอยู่ที่เราอยู่ในอพาร์ตเมนต์นะคะว่า การอยู่อพาร์ตเมนต์นี่มันดีมันดีหรือไม่ดียังไงนะคะ <laughs> อยู่อพาร์ตเมนต์เป็นไงรู้ป่ะคะ ตอนที่เราย้ายเข้ามาอยู่แรกๆ ทุกที่ในอเมริกาอพาร์ตเมนต์จะเป็นเหมือนกันหมดเนาะ ผู้คนที่อยู่ที่อพาร์ตเมนต์ไม่ได้น่ารักนะคะ เราย้ายมาอยู่ในอพาร์ตเมนต์เนาะบังเอิญ เพื่อนบ้านเรานะคะ ชั้นข้างล่าง เป็นคนดำค่ะ เขาเป็นคนไม่ค่อยแบบชอบคนเอ่ออย่างเราเท่าไหร่อะไรประมาณนี้พอเราย้ายมาอยู่วันแรก ตกใจมากเลย เขาเอาไม้กระทุ้งพื้นนะคะ ห้องเราเลิกงานมาสามทุ่มเรามีการเดินเนาะซึ่งห้องเขาเขาจะไม่หลับไม่นอนเขาจะนอนกันดึกมากเลยตีหนึ่งตีสองเปิดเพลงดังคือฉันทำอะไรก็ได้ แต่พวกเธอไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเดินหรือจะมาทำอะไรอยู่ในห้องที่เธอเช่าเนาะกระทุ้งพื้นห้องเรา เราก็อ้าวเกิดอะไรขึ้นทำไมมากระทุ้งพื้นห้องเรา เราก็ไม่โอเค เราก็กระทุ้งกลับเอ้ยมันเกิดอะไรทำไมมันกระทุ้งเขาจะไม่ให้เราเดินเลย เราเจอเขาก่อกวนอยู่อย่างนั้นประมาณเกือบสองเดือนจน จนครั้งสุดท้ายเขานั่งดูดกัญชากันอยู่หน้าห้องเนาะสี่ห้าคน แฟนเพิ่งเลิกงานกลับมาปุ๊บพอมาถึงบ้านสามทุ่มเขาเดินขึ้นจากชั้นล่างนะคะ ขึ้นห้องเราไปหน้าห้องเรา คือเขาผิดมากๆเลยเขาไม่สมควรทำเขามาเคาะบอกอย่าให้ลูกเราวิ่ง คือลูกเราดีใจพ่อกลับมาเขาก็วิ่งมาหาพ่อเขา ซึ่งก็คือเป็นการเดินปกติของทุกวันที่เราเดินอ่ะ คือเขาไม่ต้องการได้ยินเสียงพวกเราเดินเลยข้างบน พวกเราก็เลย ไม่โอเคแล้ว วันนั้นก็คือตัดสินใจเลย บอกพี่คนนึงพี่เขาเป็นคนไทยเขาทำงานอยู่เกี่ยวกับหน่วยงานรัฐบาล เขาจะแจ้งหน่วยงานเข้ามาให้ แล้วคราวนี้เราบอกอยากให้เขาคุยกับเอ่อ manager อพาร์ตเมนต์ก่อน แล้วก็ให้เขาคุย พอคุยเสร็จเขาก็เลยคุยว่าถ้าห้องข้างล่างยังไม่โอเค เราจะ sue เขาแล้วจะฟ้องร้องเขาแล้ว คือเขาทำงี้เป็นการข่มขู่คุกคามเรา เพราะเรามีกล้องวงจรปิด เรามีทุกคลิปทุกภาพนะคะ ที่เขาทำกับเราเนาะคือมันมีเสียงแต่เราไม่ได้เอาออกมาทำโชว์เนาะเขาขึ้นมามาด่าเรามาว่าเราอย่างเงี้ย คือแบบ คือหลังจากนั้นมาที่ manager บอกเขาไม่รู้เรื่องเลยทำไมไม่มาบอกเขาตั้งแต่แรก ทางเราก็ผิดเองที่ไม่ได้เข้าไปบอกเขาตั้งแต่แรกนะคะ ห้องข้างล่างนะข้างข้างล่างเราเราอยู่ข้างล่างนี้ของเราอยู่ข้างบนเห็นไหมคะนั่นแหละค่ะ หลังจากนั้นมาเราก็สามารถเดินกินข้าวทำทุกอย่างได้ปกติเลย เขาไม่มารังควานหรือรังแกแกล้งเราอีก ตั้งแต่วันนั้นเลยคือผิดเองที่เราแบบใครที่เจอเหตุการณ์แบบที่นกเจอเนาะพี่นกเจอนะคะ แจ้งเลยค่ะ แจ้งตำรวจก็ได้หรือแจ้ง manager ก็ได้นะคะ ไม่งั้นมันจะไม่จบเนาะ คนพวกนี้เขาจะก่อกวนเราอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ คือเหมือนแบบ ฉันอยากได้ที่นี่เป็นของฉันคนเดียวอะไรประมาณนี้ค่ะ ไม่อยากได้ยินเสียงพวกเธอเดินเลยแม้กระทั่งแต่พวกเธออยู่บ้านอาบน้ำฉันก็ไม่อยากได้ยินขนาดอาบน้ำอ่ะ ก็ทุ้งพื้นอ่ะยังงงมากเลยอ่ะคนแบบโอ้โหแย่มากๆเลย ทุกทุกอพาร์ตเมนต์จะเจอคนแบบนี้พวกนี้นะคะแล้วแต่บางที่ว่าจะเจอแบบไหน ที่นี่นะคะพี่นกก็จะเจอแบบนี้เลยค่ะตกใจมาก คือแย่มากๆเลยอะไรประมาณนี้ อากาศดีนะคะเย็นนี้คนเริ่มออกมาเดินกัน เนี่ยค่ะคลิปนะคะเราจะถ่ายทำให้ดูอีกไม่กี่คลิปเองแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับไปที่ไทยแล้ว ทิ้งบรรยากาศอพาร์ตเมนต์ซึ่ง มันอยู่สบายใช่ไหมในอเมริกาใช่แต่ ในการที่เราอยู่รวมกับคนเยอะๆมันไม่โอเค
ว่านุชพี่ค่ะ
การที่เราอยู่รวมกับคนเยอะๆไม่โอเคก็คล้ายๆกับเมืองไทยเลยอะไรประมาณนั้นแต่ที่นี่การที่คนคุกคามกันเรามีสิทธิ์แจ้งได้ซูเขาได้ฟ้องร้องเขาได้หลังจากนั้นเขาไม่มาทำอะไรเราอีกเลยเราก็อยู่มาจนณตอนนี้ปีนี้
บีบบีบบีบ
ก็สบายขึ้นเราก็แบบโอ้โหโล่งเลย ถ้า เจ้าของอพาร์ตเมนต์ไม่เข้ามา ต่อว่าเขาหรือจัดการเขาหลังจากนั้นมาเขาก็ไม่เอาใครมาที่บ้านนะคะตอนเย็นๆอย่างเงี้ยจะนั่งไม่ได้เลยเขาดูดกัญชาหลังจากนั้นเขาก็ไม่เอาใครมาอีกเลยหลังจากที่จะมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้น เราก็ได้อยู่ทำกินทำข้าวอาบน้ำทุกอย่างปกติเลยเหมือน การเช่าบ้านอยู่ทั่วไปเลยไม่โดนคุกคามอีก เนี่ยเป็นอะไรที่แบบอยู่แล้วประสาทมาเลยทำงานก็เหนื่อยแล้วเลิกงานกลับมายังมาเจอคนแบบนี้อีกเนี่ย ลูกก็เหนื่อยไม่ได้นอนดีจะนอนแค่ คุยกันในห้องยังคุยไม่ได้เลยอ่ะโอ้โหแบบ เกินไปมากๆเลยนะนี่ก็คือประสบการณ์อันเลวร้ายของการอยู่อพาร์ตเมนต์เนาะแล้วพอแล้วการที่อยู่รวมกันเยอะๆที่บ้านพัก ในที่ทำงานก็อึดอัดอีกเพราะคนมันอยู่เยอะ คนนั้นก็สกปรกคนนี้ก็ไม่ทำความสะอาด วางข้าววางของเลอะเทอะแมงสาบ bed bug เต็มบ้านอย่างเงี้ยมันก็อยู่รวมกันไม่ได้เราเอาเด็กไปอยู่มันก็มันอยู่ไม่ได้อีกมันก็สกปรกไหนจะทำนู่นทำนี่กินข้าวของของเราวางในตู้เย็นนู่นนี่นั่นอีกมันก็จะไปทำกินกันอยู่สองคนอีกมันก็จะมาเกิดเอ้ยน่าเกลียดกินแต่ของตัวเองแต่ในอเมริกาพวกแบบนี้เราไม่ต้องไปคิดคือมันเป็นเหมือนแบบเงินเราเราซื้อมาเราก็ทำกินของเราแต่บางคนก็อาจจะไม่มองงั้นอย่างเงี้ยแบบเออต้องมาแชร์กันนู่นนี่นั่นมันก็ไม่โอเคอีก อันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งอีกการใช้ห้องน้ำรวมกันต้องมานั่งรอคิวอาบน้ำทีละคนทีละคนเข้าห้องน้ำตอนเช้าแปรงฟันกันทีละคนทีละคนรอคิวกัน เป็นอย่างเงี้ยทุกวันใครตื่นก่อนก็ได้เข้าห้องน้ำก่อนตื่นสายก็รอคิวไปอย่างเงี้ยเข้างานก็ช้าอีกไม่มีเวลาอีกเงี้ยนอนกลับมาถึงบ้านพักผ่อนน้อยนอนดึกตื่นสายมาก็ลำบากอีก เช้ามาต้องรีบอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันตื่น สมัยก่อนเนาะตอนไม่มีรถ มารอคิวเพื่อรอรถไปทำงาน เวลาเราทำงานอยู่กับร้านที่เขามีรถรับส่ง เราก็มารอคิวตื่นแต่แปดโมงเช้าเก้าโมงเช้าเพื่อจะต่อคิวเข้าห้องน้ำสิบโมงรถมารับ ข้าวก็ยังไม่ทันได้กินเลย เพราะตื่นเช้ามาบางทีรีบ อะไรที่คว้ากินได้ก็คือต้องกินไปก่อน บางทีไปที่ร้านร้านที่ บางร้านที่เขาเราไปทำเขาก็จะมีข้าวเลี้ยง บางร้านคือไม่มีอะไรเลี้ยงเลยหากินเองแบบบุฟเฟ่ จ้างแบบเหมาก็จริงบอกกินฟรีอยู่ฟรีแต่ความจริงแล้วในร้านไม่มีอะไรให้กินเลยอย่างเงี้ยมันก็มีแบบเนี้ยเยอะแยะทั่วไปแล้วแต่เราจะเจอตรงไหนบางทีเราไปเจอร้านที่แบบโอเคที่ฟักฟรีทุกอย่างแม้กระทั่งฟรีค่ารถน้ำมันรถฟรีทุกอย่างจริงๆที่พักฟรีน้ำไฟฟรีอินเทอร์เน็ตคือไม่ต้องเสียอะไรเลยแต่ค่าแรงเราเขาก็ไม่ได้จ่ายเราแพงมากมายเพราะเขานำเงินไปจ่ายในส่วนส่วนนี้แล้วอะไรประมาณเนี้ย กินข้าวฟรีสองมื้อตอนเย็นอยากจะกินอะไรก็ซื้อกลับมากินเอาอะไรประมาณนี้ร้านเขาก็จะเลี้ยงแบบนี้แล้วแต่ว่าเราจะไปเจอตรงไหนบางที่ก็ดราม่ากันอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีทุกที่ในอเมริกาตรงเนี้ยไม่ต้องไปคิด เจอแน่นอนทุกร้านแล้วแต่ว่าคุณจะเจอแบบไหนถ้าเจอเจ้าของดีลูกน้องก็จะเป็นคนเลวถ้าเจอ ต้องพูดตรงๆเนาะถ้าถ้าเจอคนเจ้าของไม่ดีลูกเพื่อนร่วมงานก็จะดีอะไรประมาณนี้มันก็จะกลับกันเนาะ แบบนี้แหละอเมริกาบางที่ก็กดขี่ข่มเหงกันบางที่ก็ รังแกกันในส่วนของคนร่วมงานกันเองเนาะบางที่เจ้าของร้านก็เกินไป เอารัดเอาเปรียบลูกน้องเนี่ย ถ้าคุณเจอที่แบบนี้คุณคิดว่าไม่โอเคย้ายอย่างเดียวค่ะย้ายงานหาจนเจอกว่าที่ที่คุณพอใจอย่างเงี้ยโอเค หยวนหยวนคนละห้าสิบห้าสิบอะไรประมาณเนี้ยคนละครึ่งทาง คุณโอเคเราโอเคโอเคอยู่ได้ ถ้ามีปัญหามากๆโอเคเราไม่โอเคเราก็ย้ายค่ะไม่มีอะไรมากเลยในอเมริกา แต่เรื่องเงินเนี่ยสำคัญที่ไหนที่เขาจ่ายเงินคุณตรงเวลาคุณก็ทำที่นั่นเงินที่นี่นะมันจะออกทุกอาทิตย์ บางที่ก็ทุกอาทิตย์บางที่ก็สองอาทิตย์นะคะมันจะเป็นระบบนี้ไอ้ทั้งเดือนนะไม่มีหรอกเพราะทุกคนต้องกินต้องใช้รายจ่ายมีเขาจะออกทุกเอ่อเจ็ดวันเจ็ดวันกว่าเขาจะออกให้เราก็รออีกสามวันก็จะตกสิบวันพอดีสมมุติสองอาทิตย์ออกครั้งหนึ่งสิบห้าวันเขาก็จะเลทไปอีกสามวันสี่วันบางทีก็ห้าวันแล้วแต่ว่าเขาจะให้เราช้าหรือเร็วมันก็ปาไปแล้วยี่สิบวันกว่าจะออกงวดหนึ่งก็ยี่สิบวันก็ใช้เวลาอย่างเงี้ยค่ะ นี่แหละการทำงานอยู่ในอเมริกาไม่ต้องห่วงมานะโอ้โห แรกๆนะแบบ ไม่อยากจะพูดคือแบบมันมีแบบดราม่าแบบหลายอย่างมากถูกบังคับให้ทำงานทั้งๆที่เราแบบ มาทุกอย่างถูกต้องถูกบังคับให้ทำงานตั้งแต่ เอ่อ ตั้งแต่เข้าร้านอะพักเบรกแทนที่เราจะได้เบรกหนึ่งชั่วโมงไม่บอกให้เรารีบกินข้าวแล้วให้รีบไปทำงานต่อ ถ้าเจอที่แบบนี้นะคะ ถ้าเจอที่แบบนี้นะคะ ลาออกย้ายเลยค่ะ อย่าไปทนทำนะคะ อะไรประมาณนี้เนาะ เนี่ยค่ะพี่นกมาบอกคร่าวๆเดี๋ยวบอกยาวกว่านี้เดี๋ยวทุกคนจะแบบ เอ้ย ไม่โอเค ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ พี่นกก็จะลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็มาเล่าพอหอมปากแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย น้องวินก็บ๊ายบายนะคะ